ไอ้ คุณผู้ชมเมื่อช่วงไอ้ยะวันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่าวันนี้เราตามเทรนลดโลกร้อนกันนิดคุณผู้ชมเมื่อวังนี้เวลาเรากินข้าวอีเสือไรเราก็ห้ามเอาภาชนะที่เป็นพลาสติกนำกาบมากคุณผู้ชมมาทำเป็นภาชนะแต่จุดเริ่มต้นที่นี่เขาเริ่มผันปลื้อเดี๋ยวมาท่ามเจ้าข้อ
อันนี้ทำมาจากกาบหมากค่ะหรือว่าที่บ้านเราเรียกว่าตอหมากอะค่ะ
โตมากเล็กสมัยเราเด็กๆเดี๋ยวเราเดี๋ยวลากันเล่นนะนะ
มันค่ะมันค่ะก็เริ่มจากการที่ว่าปัจจุบันเนี่ยค่ะเราจะเห็นว่าคนส่วนใหญ่อะค่ะเขาจะสนใจในเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมมากขึ้นค่ะ แม้แต่รัฐบาลของหลายๆประเทศทั่วโลกค่ะถึงแม้จะเป็นรัฐบาลไทยหรือว่าภาคเอกชนของของประเทศไทยก็เริ่มมารณรงค์จริงจังมากขึ้นนะคะอย่างเช่นการลดลดการแจกถุงพลาสติกพวกเนี้ยค่ะซึ่งซึ่งเป็นปัญหามากๆพอดีว่าพี่เห็น
ค่ะ
ทีวีของของช่องนึงอะค่ะจะมีออกรายการ จากจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ทาดีมีที่จังหวัดเลยอะค่ะเขาใช้อย่างนี้แหละเขาทำอย่างนี้แหละที่นี่ก็มีมากเยอะภาคใต้มีต้นมากเยอะปกติเราก็ทิ้งเราก็ไปเผาทิ้งเราไม่ได้ทำอะไร
อืม ใช่
พอได้ตอหมากมาปุ๊บขั้นตอนแรกเลยคือเราต้องล้างค่ะเอาไปล้างไม่ได้ใช้อะไรล้างนะคะคือใช้น้ำเปล่าอย่างเดียวเลยต้องเป็นน้ำสะอาดน้ำสะอาดเท่านั้นค่ะ
น้ำเปล่าเพียวๆเลย ค่ะ
ล้างน้ำเปล่าแล้วก็คัดเล็กๆน้อยๆเพื่อให้ให้ขี้ฝุ่นออกอะค่ะจนแน่ใจว่าสะอาดแล้วเราก็จะเอาไปตากเพื่อให้สะเด็ดน้ำหลังจากล้างเสร็จแล้วนะคะเราก็เอากลับมาที่สะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ
อ๋อ
มาเข้าเครื่องนะคะซึ่งเครื่องเราจะมีจะมีหัวปั๊มแบบไล่รูปแบบคือคือทุกเครื่องนะคะที่หัวปั๊มเนี่ยจะมีความร้อนสูงประมาณร้อยว่าองศาค่ะ
ค่ะ พี่ไม่ค่ะต้องบอกเลยว่าที่นี่มีผลิตภัณฑ์ภาชนะหลากหลายรูปแบบพี่ไม่แนะนำนิดนึงมีอะไรยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ สำหรับข้องกลุ่มนี้นะคะวิสาหกิจชุมชนผูกวนเคร่งเนี่ยก็จะมีอย่างเช่นแบบนี้นะคะแบบนี้คือห้าคูณห้า
ค่ะ อ๋อ
ราคาห้าบาทจะจะมีไล่แบบมา
ค่ะ โอ้เยอะเยอะ
แบบนี้คือแบบแบบกลมหกนิ้วก็หกบาท
แล้วก็มีนอกจากภาชนะที่ว่าไว้ใส่อาหารแล้วค่ะจะมีช้อนด้วยพี่ไหม
อ่าช้อนก็มีค่ะอ่า
ช้อนนี้ช้อนนี้คือพี่ไม่ทำเองด้วยไหมคะ
ช้อนที่นี่ไม่ได้ทำเองช้อนเป็นของลำปางค่ะแต่สามารถสร้างได้อันนี้ลอดจูดอันนี้คือเป็นจูดจูดในปลาผูกวนเคร่งเนี่ยค่ะปกติที่เราเอามาสั้นซาที่เรามาสั้นเปล่าแต่นี่เราเอามาทำเป็นลอด
ค่ะ โอ
ค่ะ
้
ค่ะ
นะคะต้องบอกเลยว่าครบเครื่องเรื่องภาชนะต้องที่นี่เลยกลุ่มวิสาหกิจชุมชนพรุควนเคล่งมาจากธรรมชาติล้วนๆทุกชิ้นเลยรับรองว่ามาเห็นภาชนะทุกชิ้นที่ทำจากกาบหมากแล้วสวยจริงๆสวยจนต้องร้องว่าไอ้ ยะกันเลยทีเดียวค่ะ ไอ้